เรื่องมันชักไปกันใหญ่แล้วสิคะดรแอน มีทั้งขโมยรถ มีทั้งอะไหล่ปลอมระบาด
แล้วสามสาวซุปเปอร์ฮีโร่จะไหวไหมเนี่ย
ต้องไปชมกันค่ะ
ร้านอะไหล่อยู่สุดซอยครับ เปิดอยู่ด้านหน้าโรงงานผลิตอะไหล่อะ
พี่แอนคะยาย่าว่าโรงงานผลิตอะไหล่ที่นี่ดูน่าสงสัยชอบกลนะคะ
มันอาจจะเป็นโรงงานผลิตอะไหล่ปลอมก็ได้
พี่แอนคะ ตรงนั้นมีป้ายรับสมัครพนักงานผลิตอะไหล่พอดี เดี๋ยวยาย่าจะลองเข้าไปสืบดูนะคะ
ได้จ้ะ ระวังตัวด้วยนะคะ
เฮ้ย พวกเองเบาๆมือกันหน่อยสิ ถึงจะเป็นรถขโมย แต่ก็อย่าให้บอบช้ำนะ เดี๋ยวราคามันจะตก <laughs> ขายอะไรรถขโมย หากินง่ายสบายใจ
ด็อกเตอร์ครับ มีเด็กคนใหม่ครับ
สวัสดีครับ
เร่งเข้า มีออเดอร์อีกเพียบเลย
ทางนี้ทางนี้ เห็นน้ำมันปลอมลงแกลลอนเร็วเข้า
กุญแจปลอมเนี่ยต้นทุนต่ำแต่ขายได้ราคาดีจริง
เร็วเข้าเร็วเข้า แยกล้อ แยกเครื่องให้เร็ว
ๆ ขอทางหน่อยน้องพี่รีบ
โอ้โหสงสัยเราจะเจอตัวการใหญ่แล้วล่ะค่ะ ทั้งผลิตอะไหล่ปลอม กุญแจปลอม แยกชิ้นส่วนรถยนต์
ฮะ เอ็งว่าอะไรนะ
เปล่าค่ะเปล่าค่ะ เอ้ยเปล่าครับ
ฮะ เอ็งว่าอะไรนะ
ดรสมภพ มหาปราดเปรื่อง ปริญญาเอกด้านวิศวกรรมจากสหรัฐ เคยทำงานด้านวิศวกรรมอวกาศให้กับนาซาอัจฉริยะด้านการออกแบบเครื่องจักร ยายไปทำอะไรมาคะสองสาว
เรื่องมันยาวอะค่ะด็อกเตอร์
สวัสดีครับดรแอน พอดีเราได้ข้อมูลที่พวกคุณอยากจะรู้
มากกี้ ตลาดมืด มันมืดขนาดนี้เลยเหรอ
ใหญ่บ้องเอ้ยมืดขนาดนี้แล้วใครจะซื้อขายกันได้แล้ว
ทางนี้เลยทางนี้เลย ของดีขโมยมาราคาถูก
ไหนไหนไหนขอฉันบ้างถูกจริงๆด้วย
ทีวีรุ่นใหม่ก็มีนะเข้ามาเลยเข้ามาเลยเลขเข้ามาเลขเข้ามาของ
หนังใหม่หนังชนโรงเราก็ปีมาให้ท่านแล้วในราคาถูกถูกเบาๆสบาย
สร้อยแหวนนาฬิกาโทรศัพท์มือถือก็มีนะแม่เจ้าเห็นทีคุณตำรวจต้องล้างตลาดครั้งใหญ่แล้วค่ะ
ร้านที่เราตามหาอยู่ทางโน้น
ร้านอะไหล่รถหรูโจรกรรมเกรดเอโหแค่ชื่อก็สื่อแล้วอะ
ต้องการอะไร
เราอยากได้อะไหล่บีเทิล
ทางนี้ตามมา อยากได้อะไรก็เลือกเอา เลือกเสร็จไปจ่ายตังค์หน้าร้าน
แม่เจ้า
เยอะขนาดนี้แล้วจะไปหาอะไรรถของพี่แววใจเจอได้ยังไง
ไม่ยากหรอกอยู่นี่ไง เห่อรถซะขนาดนั้นสลักชื่อตัวเองกำกับไว้หมดล่ะ
ไม่ค่อยเลยนะพี่แววใจ แล้วยังไงต่อดีล่ะทีนี้
รอแป๊บนะ พลังอ่านทะลวงใจ ได้เรื่องแล้วดรแอนคะพวกเราเจออะไหล่รถของพี่แววใจแล้วค่ะและที่สำคัญเราได้เบาะแสแหล่งชำแหละรถแล้วด้วย
ใช่ค่ะดรแอนหน้าเหมือนกับดรสมภพที่ดรแอนค้นเจอข้อมูลก่อนที่พวกเราจะออกมาด้วยค่ะ
ดรสมภพจิ๊กซอว์ทุกอย่างครบแล้วสองสาวตามไปสมทบกับยาย่าที่โรงงานได้เวลารวมพลังซุปเปอร์ฮีโร่สวยช่วยได้แล้วล่ะ
รับทราบค่ะแปลงร่าง รวมพลังซุปเปอร์ฮีโร่สวยช่วยได้
มากันแล้วเหรอ
ดูนั่นยาย่าอยู่ตรงนี้พอดีบุกเข้าไปดีกว่า
เดี๋ยวสิ รอสัญญาณจากยาย่าก่อน ขืนทะเลอะทะล่าเข้าไปตอนนี้ เดี๋ยวดร.สมภพก็หนีไปซะก่อนพอดี เฮ้ย เฮ้ย
มากกี้อะไรอะ
จะรู้ได้ไง มาด้วยกันน่ะ
เฮ้ยกระโดดแล้ว
พลังผ่านวัตถุ
เป็นยังไงบ้างฮีโร่ฟ้าฮีโร่ขาว
เกือบไปแล้วสิ ดีนะพวกเราไหวตัวทัน
ไม่นึกเลยว่าบนหลังคาจะมีปืนเลเซอร์ซ่อนอยู่ด้วยร้ายกาจจริงๆคนพวกนี้
พวกเธอเป็นใครขึ้นไปทำอะไรบนหลังคานั่นหรือจะเข้ามาขโมยของของฉัน
พวกเราไม่ได้มาขโมยของนายหรอกแต่จะมาจับโจร
ใครโจรที่นี่ไม่มีโจรจะมีก็แต่คนงานเครื่องจักรและอะไรรถชั้นยอดเท่านั้น
อย่าปฏิเสธไปเลยค่ะดร.สมภพยอมมอบตัวกับพวกเราซะดีๆอะไรที่ไม่ได้คุณภาพอย่างเนี้ยทำร้ายผู้บริสุทธิ์หลายคนแล้ว
เฮ้ยแกมันไอ้หนุ่มที่รับมาทำงานเมื่อเช้านี่หว่า
ขอโทษค่ะฉันไม่ใช่ผู้ชายแต่ฉันเป็นผู้หญิงแล้วก็เป็นฮีโร่ชมพูด้วยล่ะแปลงร่าง รวมพลัง ซุปเปอร์ฮีโร่ สวยช่วยได้
สามสาวซุปเปอร์ฮีโร่คิดหรือว่าเข้ามาแล้วจะรอดออกไปได้
พูดอย่างกับจะใช้รีโมทปลอมมาจัดการพวกเราได้
<laughs> มันก็คือรีโมทนั่นแหละเอาไป
ว้ายอะไรเนี่ย
คิดเหรอว่ากรงแค่นี้จะจับพวกเราสามสาวไว้ได้พลังผ่านวัตถุ โอ๊ยทำไมผ่านไม่ได้เนี่ย
ใจเย็นๆนะทุกคน
<laughs> ตาข่ายอันนี้สร้างจากเทคโนโลยีขั้นสูงที่ฉันคิดค้นขึ้นเองไม่มีอะไรสามารถผ่านมันออกมาได้หรอก <laughs>
ดร.สมภพคุณมีความรู้ความสามารถขนาดนี้ทำไมถึงใช้ผิดที่ผิดทางล่ะ
อะไรที่ฉันทำทั้งหมดเป็นอะไรชั้นยอดมันจะผิดไปได้ยังไง
แล้วความเดือดร้อนของชาวบ้านที่ใช้ของปลอมล่ะ
พวกนั้นเห็นแก่ตัวและมักง่ายเองอยากได้ของถูกเพราะคิดว่าคุ้มสุดไงล่ะ
คิดแบบนี้มันเข้าข้างตัวเองชัดๆปล่อยไว้ไม่ได้แล้ว
ยังไงพวกแกก็หนีออกมาจากตะข่ายสายสมรไม่ได้หรอก
ดูถูกพวกเราเกินไปแล้วพวกเรา พลังสร้างวัตถุ กรรไกรสลาตัน คราวนี้ก็เตรียมตัวเตรียมใจไว้ให้ดีเถอะ
เฮ้ย <laughs> พวกเรา
ฮะทำไมเยอะอย่างนี้